สวัสดียามเช้าครับวันนี้ครับแม่โขงออนทัวร์ครับพามาเที่ยวตลาดเช้าดอยแม่สลองอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายครับมาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องชนเผ่าอาข่านี่ครับเอาเครื่องเอาของเอาอาหารถึงภูเขามาขายในหมู่บ้านแม่สลองนอกครับบรรยากาศ6 โมงเช้าครับมาเบิ่งแนวกินแนวแซ่บของไทยพี่น้องชาวอาข่ากันครับ นี่ครับข้างหน้าที่เห็นอยู่เป็นตลาดเช้าดอยแม่สลองอยู่ในเขตอำเภอดอยฟ้าหลวงครับนี่บรรยากาศพี่น้องชาวเขาครับเอาของป่าอาหารท้องถิ่นมาขายนะครับนี่ ผักพุกตามให้ตามสวนครับนี่ นอเผือกนอคาอะโวคาโดครับนี่ ร้านนี้นะ ผักกาด ยังครับยังครับ <laughs> ครับบรรยากาศสองข้างทางครับพ่อค้าแม่ค้าเอา ของเอาผักท้องถิ่นที่ปลูกตามให้ตามสวนมาวางขายถึงถนนนะครับนี่ ราคามะเพชรครับอันนี้ มะเพชรผักกาดครับนี่ร้านนี้นะนี่ พี่น้องเอ้ย อากาศช่วงนี้ครับนี่อากาศเย็นเลยล่ะครับตอนนี้นะ สังเกตเบิ่งพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นใส่เสื้อแขนยาวนะครับนี่ อากาศถือว่าเย็นแล้วครับ ขนมประจำถิ่นดอยแม่สลองครับอันนี้ หอมมากนะครับนี่ อันนี้ขนมยังครับอันนี้
ขนมไม่ใช่ข้าวเหนียวปิ้งค่ะ
ข้าวเหนียวปิ้งเนาะโอ
ค่ะ มีไส้มังค่ะ
้ ข้าวเหนียวปิ้งดอยแม่สลองครับอันนี้3 ห่อ 20 บาท น้องครับ นี่ครับเวลา6:10 น.ครับตอนนี้ครับพ่อค้าแม่ค้าก็ของมาวางขายเรียบร้อยครับนี่ตลาดก็เริ่มคึกคักแล้วครับตอนนี้นะ เวลาที่เหมาะแก่การมาย่างตลาดเช้าดอยแม่สลองนะครับเวลานี่6 โมงไปหา7 โมงกับของขายมันจะหลายครับ นี่ครับร้านขายผักครับดอกแคผักกาดครับมะเขือคุณนะ มะถั่วพูพี่น้องเอ้ย แนวกินไทยดอยแม่สลองครับ ดอยแม่สลองนะครับอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ 1,500 เมตรครับถือว่าสูงเติบแล้วครับ ทางขึ้นเขามาเนี่ยก็สั้นเลยครับนี่ บรรยากาศครับ ประชาชนมาจับจ่ายใช้สอยนะครับซื้อกับข้าวไปกินเช้าครับ โอ้ครับอาหารแปลกมากเลยตัวนี้
เอามีสองไม่เอาอะไรเลย
ในขายถุงละใน
เขาเที่ยวอย่างมีเสียงหรอ เฉยๆแล้วแบบ
อันนี้คือเมนูอะไรครับ
ข้าวเฟิร์นถั่วค่ะ
ข้าวเฟิร์นถั่ว
ค่ะ
กินยังไงครับอันนี้
อันนี้ใส่เครื่องยำนี่อันนี้
อ๋อ
มีสองแบบมีลอง
ขายยังไงครับราคายังไงนี่
20 บาทชุดหนึ่ง
เอาชุดหนึ่ง เขาเรียกว่าอะไรนะ
ข้าวเฟิร์นถั่วค่ะ
ข้าวเฟิร์นถั่ว
ค่ะ
ครับโอ้ ครับอาหารท้องถิ่นชาวอาข่าครับ เพิ่งขายชุดละ20 บาทครับ ลองซื้อมาซิมกินอยู่ที่พักนะนี่คือจะแซ่บครับ
พี่มีสองแบบนะเอาร้อนๆหรือว่าเอาแบบยำนี่
เอาแบบนี้แหละครับ
ค่ะ
อาหารประจำถิ่นชาวอาข่าที่ตลาดเช้าดอยแม่สลองครับ ลองซิมเบิ่งนะครับมันจะเป็นยังไงนะ ทางขวาเบื้องร้านขาย หมี่เหลืองครับอันนี้นะนี่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ อันนี้เอาไปปรุงแล้วก็กินได้เลยใช่ไหมครับ
เวลาเทแล้วก็
อ๋อครับผม อันนี้ครับร้านขายหมี่เหลืองครับนี่ นี่ครับหมี่เหลือง ร้านนี้นะนี่ครับ ร้านขายเมนูเส้นนะครับ นี่ครับร้านขายพวกผักครับนี่ผักท้องถิ่นนี่ ผักคะผักกาด ลูกฟักแล้วก็มีมะเขือเทศนะครับถั่วครับมะถั่วให้หรือว่านี่เนาะ มะถั่วให้ถั่วปีนะครับมีสีดำๆขาวๆนะ หน่อขิงครับอันนี้นี่ หน่อขิงผักคาด
อันนี้ลาชูค่ะ
อันนี้ผักยังไงนี่
ลาชู
ลาชู ลาชู
ขอชูลาชู
โอ้ ผักท้องถิ่นอาข่าพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาบ่ได้มีนี่ผักอันนี้นี่
นี่ผักกาดนะค่ะค่ะผักกาดนะค่ะ
โอ้ครับผักกาดดอกพี่น้องเอ้ย บรรยากาศครับ อันนี้บัวลอยบ่ครับอันนี้ บัวลอยอาข่าครับ
พวงเลยพวงเลยพวงเลยนะ
บัวลอยไข่
พวงเลยไข่
อาหารเช้าครับเมนูเส้นหมี่ครับนี่ครับนี่ ซามโมซ่าครับ อันนี้มีเหลืองเนาะครับเนาะ อันนี้มีเหลือง
มาซามโมซ่า
อันนี้มียังครับอันนี้
这个小米
โอ้พี่น้องเอ้ย
小米
อาหารท้องถิ่นของชาวแม่สลองครับส่วนใหญ่จะเป็นพวกเส้นครับลายลาดดอยนี่ครับบ่หายห่วงครับพวกผักท้องถิ่นหลายแห้งเลย มักแตงให้หน่อไม้ไล่ครับร้านนี้นะนี่ สุดยอดครับนี่ ของขายนะครับ ผักซี่นี่ครับนี่ ผักซี่ผักหอมปีครับ มะกล้วยครับร้านนี้นะ ส่วนหลายมีแต่ผักครับที่ตลาดเช้าดอยแม่สลองนะครับ ผักกาดครับนี่โอ้ยงามขนาดไหมนี่ ผักกาดปลูกตามภูนี่งามครับนี่ เอาไปลวกกินกับนึ่งปลาแซ่บอันนี้ปีกับก้อยกับลาบแซ่บนี่ผักกาดนะนี่ อันนี้หน่อไม้ไร่ต้มครับ หน่อไม้ไร่ต้ม ครับบรรยากาศครับพี่น้องชนเผ่าอาข่าครับเครื่องเอาของมาวางขาย ถึงถนน ที่ตลาดเช้านะครับนี่ เป็นตาหาตาเพ่งครับนั่งกันนะนั่งขายนะครับนี่ ตรงนี้ โอ้นะ บรรยากาศยามเช้าครับ 6:20 นครับตะเวนขึ้นแล้วครับที่ดอยแม่สลองตอนนี้ครับที่ดอยแม่สลองนะครับอากาศเย็นนะครับ ผักสดผักท้องถิ่นที่ปลูกตามภูตามผาหลายเด้ครับนี่ มีแต่ผักครับพี่น้องนี่ ผักคะอันนี้เนาะอันนี้ผักยังครับอันนี้ ฟังภาษาเพิ่นบ่ออกครับ <laughs> ฟักทองครับ ฟักทอง ร้านขายผัก กล้วยครับอันนี้ ร้านขายกล้วย ครับมีใหญ่เพิ่นย่างขึ้นมาซื้อกับข้าวครับพุ่นนะอันนี้ครับร้านขายปลานิลครับ ร้านขายปลานิลปลาดุกครับร้านนี้นะ โอ้ปลาไปมาแล้วครับปลานี้ปลาแล้วปลานี้ ปลาดุกปลาตัวพี่น้องครับนี่ปลาดุกตัวใหญ่ขนาด ปลาดุกบนดอยปลาดุกบนดอยครับเลี้ยงอยู่บนดอยเรื่อยๆนี่ครับนี่ปลาดุกปลาซีพี ปลาดุกปลานิลครับ หนาวแล้วครับตอนนี้ครับใส่เสื้อแขนยาวครับมาขายเครื่องขายของแล้วก็มาซื้อกับข้าวของนะ เอาไง มะเขือเทศครับร้านนี้ ส่วนหลายพิธีพักครับหลายนะ มาฟักแล้วก็มาข้าวโพดแห้งครับไว้ให้ไก่นะครับ ครับตลาดที่ดอยแม่สลองก็เป็นตลาดน้อยๆบ่ใหญ่ครับ อยู่ห่างจากที่ผมพักนี่ประมาณ50 เมตรครับ โรงแรม Little Home ครับเราตื่นแต่เช้าก็สามารถย่างมาซื้อกับข้าวได้นะครับ มาย่างเบิ่งอาหารท้องถิ่นของชาวดอยแม่สลองครับ ครับตลาดยาวไปทางนั้นครับ บรรยากาศที่ตลาดเช้าดอยแม่สลองครับของขายบ่หลายครับส่ำนี้แหละครับ ตลาดขนาดน้อยครับนี่ร้านขายผักส่วนหลายนะครับ ร้านขายเมนูเส้นหมี่ครับร้านขายชุดละ20 บาทครับบ่แพงนะ ซื้อกินได้ครับอาหารเช้าของชาวบนดอยครับ แม่ครับอันนี้เมนูยังครับอันนี้
อันนี้ลาบหมูค่ะ
ลาบหมูเนาะ ลาบหมูดอยแม่สลองแกงแค่เนาะ
อันนี้แกง อันนี้น้ำพริกถั่วเน่า
โอ้น้ำพริกอย่างก็
น้ำพริกถั่วเน่าค่ะ
น้ำพริกหัวเน่า
ค่ะ
นี่ครับอันนี้น้ำพริกหัวเน่าครับอันนี้ลาบหมูครับตัวนี้นี่ ลาบหมูชุดเผาอาข่าครับ อันนี้แกงเคเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับแกงเคครับอาหารท้องถิ่นของชาว ดอยแม่สลองครับ
อืม กระดูกหมู
บรรยากาศครับพี่น้องครับมาหาเลาะเบิ่งไออาหารการกินของพี่น้องชนเผ่าอาข่าครับนี่ ของขายส่วนหลายเป็นผักครับ นี่ครับเป็นผักสดหมดเลยครับทางนี้นะนี่ น้องนี่ ครับ ของขายวางตามถนนครับเป็นผักสดมาเลยครับนี่ แล้วข้างหน้าครับร้านขายหน่อไม้ต้มครับร้านนี้นี่ หน่อไม้ไร่ครับนี่ หน่อไม้ไร่อะไรก็มีพวกไอ้เห็ดครับนี่เห็ดทั้งภูเขานะนี่แล้วก็มีงาขาวครับแล้วก็มีพวกไอ้ มันแก้วนึ่ง อันนี้สุกหรือยังครับนี่ ขายเท่าไหร่ฮะ10 บาทเนาะ เอาชุดหนึ่ง เอาชุดหนึ่ง มันแก้ว
สีม่วงนะ
ฮะเดี๋ยว เอาสีม่วง เอามันม่วง10 บาทเนาะ
อันนี้ สีม่วง
เอานั้นแหละครับ10 บาทพี่น้องเอ้ย กินกับกาแฟคือแซ่บคักนี่มันม่วง ต้องขายผักนี่ครับผักท้องถิ่นแล้วก็มีมันบักกล้วยครับร้านนี้นะ ครับแนวกินเช้าครับนี่กินแบบง่ายๆครับนี่ ครับเดี๋ยวผมจะพายาเบิ่งบรรยากาศข้างในของตลาดครับข้างในนะนี่ว่ามีอย่างขายเนี่ยครับนี่ นี่ครับ บรรยากาศแบบนี้แหละครับนี่ โซนข้างในตลาดเช้าดอยแม่สลองครับ โอ้ครับอันนี้ครับร้านขายปลาต้องโกครับ เห็ดแบบสดๆเลยครับ ปลาท่องโกน้ำเต้าหู้ครับร้านนี้นะ
กบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มในเนาะครับ เห็ดแบบสดๆเลยครับให้กินนะ
ท่องโขได้ทั้งวัน
บรรยากาศครับ แม่โขงออนทัวร์ครับมาเก็บให้เบิ่งกันนะครับนี่ ร้านขายอย่างน้อย โอ้ ร้านขายพะโล้ครับนี่ ไข่พะโล้ครับ อันนี้เป็นยังครับอันนี้นี่
อันนี้แกงมันค่ะ
แกงมันเนาะครับเนาะ
ค่ะ
โอ้พี่น้องครับนี่ แกงมันชาวอาข่าครับ อันนี้ครับเคียงงูครับร้านนี้ พอเข้ามาโซนข้างในนี่ครับจะเป็นโซนขายพวกสิ้นหมูหลายครับนี่ ราคาในเนื้อหมูครับนี่ ครับ เนื้อหมูหลายขนาดครับนี่อันนี้ครับทั้งตีนหมูหัวหมูเครื่องในหมูครับร้านนี้นะนี่ ข้างหน้าครับร้านขายน้ำเต้าหู้ปลาท่องโกซาลาเปามันโถเจ้าเก่าอร่อยที่สุดในโลกครับร้านนี้ ครับ ปลาท่องโกครับ
我这就是
เออให้ฝากโกหงเลย
我不红啊，
เออ
他这样了。
ให้หาบัตร
他是把这个的弄啊。
บามามาคืออะไร
你把那个把
ร้านขายมีเหลืองครับร้านนี้ ครับ เข้ามาข้างในจะเป็นร้านขายพวกไอ้ปลาท่องโกพวกเนื้อหมูกับพวกไอ้สินค้าพวกนี้ครับผงชูรสแป้งนัวรสดีครับข้างในนะ เป็นบรรยากาศการเดินทางมาเที่ยวดอยแม่สลองครั้งแรกของแม่โขงออนทัวร์ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับนี่ครับบรรยากาศตลาดเช้าครับ ของกินอาหารท้องถิ่นครับได้มันเกี๊ยวแล้วครับไปกินกับกาแฟนี่ครับ บรรยากาศนี่คักด้วยครับนี่อากาศเย็นๆมาย่างเลาะยามเช้านี่สุดยอดครับเป็นพยายามมาย่างมาเที่ยวตลาดดอยแม่สลองครับก็ค้นหาตาม GPS ได้ครับเพิ่นปักหมุดไว้คำว่า Morning Market แม่สลองครับมาตาม GPS นะครับอยู่ข้างๆกับไอ้โรงแรม Little Home ครับ ประมาณนี้แหละครับ ร้านขายหัวเผือกครับร้านนี้ คนใหญ่นี่เหมาหมดเลยครับเผือกนะ ร้านนี้ครับร้านขายหมูปิ้งครับ หมูปิ้งมันก็มีครับนี่มันเกี๊ยวครับ ทั้งหมูปิ้งทั้งมันเกี๊ยวครับร้านนี้ โอเค ปิ้งให้แบบร้อนๆเลยครับนี่ ครับเมื่อกี้ก็เป็นบรรยากาศที่ตลาดเช้าดอยแม่สลองครับเนาะ เวลาเหมาะกับการมาย่างไปเที่ยวนะครับ6 โมงไปหา7 โมงครับถ้าหลัง7 โมงครับของขายก็เริ่มน้อยลงแล้วนะครับของขายที่ว่าขายในตลาดนะครับส่วนใหญ่จะเป็นชาวเขาครับที่อาศัยอยู่ตามภูตามผาเอาเครื่องเอาของมาขายว่าเป็นผักพวกไอ้มันแก้วพวกไอ้ผักกาดครับมันปลูกตามไร่ตามสวนก็มีพวกเมนูเส้นหมี่ครับหลายครับมีเหลืองนะครับนี่ครับอาหารเช้าครับซื้อมาซิมครับนี่ครับมันเกี๊ยวครับสุกแล้วครับนี่กินได้เลยได้นี่6 โมงไปหา7 โมงตรงครับเหมาะในการมาย่างตลาดเช้าดอยแม่สลองครับ ครับเป็นฝ่ายที่จะเดินทางมาเที่ยวดอยแม่สลองครับผมแนะนำมาเส้นที่มันผ่านไร่ชา101นี่แหละครับเพราะว่า เราสามารถไอแวะเที่ยวตามรายทางได้เพราะว่าทั้งร้านกาแฟร้านชาครับแล้วก็พวกร้านขายของป่าของท้องถิ่นริมทางมีขายหลายครับเราสามารถจอดแวะพักรถได้นำนะครับเป็นบรรยากาศการเดินทางมาเที่ยวที่ดอยแม่สลองของโขงออนทัวร์ครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปทางช่องแม่โขงออนทัวร์นะครับเด้อเอาไว้พบกันคลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ